และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณจะผูกคอตาย แต่เชือกดันสูงกว่าหัวของคุณ
ไอสัตว์ทำไมเชือกมันสูงชิบหายเลยวะ กูฆ่าตัวตายเองก็ได้
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณขออาหารและคุณขอจากเทพเจ้าและคุณได้กลับมา
ทำไมมันหิวจังเลยวะวันนี้ ถ้าเทพมีจริงขอขนมสักห่อได้ไหม
เจ๊
What the fuck เบงเบง
เบ่งอะไรล่ะ
เบงเบงไง เดี๋ยวลง
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณจะปีนต้นไม้แต่คุณดันปีนไม่เป็น
เฮ้ย
มองมาแล้ว
แน่จริงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มองว่าเพื่อนสุดยอดมาก
เฮ้ยเพื่อนสุดยอดมากเดี๋ยวฉันจะปีนขึ้นไปขึ้นมาเลย ไหนดูมือฉันสิ โอ้โหเต็มเลยสัตว์กูเลินมานิดเดียวเอง
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณมีอาหารและเพื่อนของคุณแย่งคุณต้องทำยังไงให้ตามแบบไอเด็กขาวนี่
ครับ บอกนมกูเขาไม่มีใครเด็กหรอก ตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้ ครับ
อาหารเสร็จกูละ เสร็จกูแล้ว
ครับ
มึงใจแดกของกูอ่ะมึงเอานี่ไปก่อน
ครับ ถึงกับตายเลยทีเดียวครับ
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเบสไวผมนะครับถ้าชอบแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอ้ยกดติดตามผมด้วยบ๊ายบาย ไปแล้ว